นาโอมิ นี่เธอกำลังทำอะไรตรงตู้เสื้อผ้าน่ะ แพนโดร่า ฉันกำลังหาเสื้อผ้าของฉันอยู่นะ แต่ว่าฉันหาไม่เจอเลย ฉันเจอแต่ของแพนโดร่าแล้วก็ของใครกับชุดของคนอื่นๆ ไม่รู้ว่าชุดของฉันมันไปอยู่ไหนซะหมดซะเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว นางบื้อเอ๋ยทำไมไม่มาถามฉันก่อนล่ะ ฉันจะได้บอกให้เธอเอาคลิปนี้ไปดูอีกซะ ขอบคุณมากเลยจ้า ช่วยฉันได้เยอะเลย ฉันจะได้เจอเสื้อผ้าของฉัน ที่จะไปฉลองวันปีใหม่แล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลิลิตนะคะ ในวันนี้เนี่ยลิลิตก็จะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับระบบของการจัดตู้เสื้อผ้าของเรานะคะ ซึ่งอย่างแรกนะคะ เราจะต้องมาที่ Inventory ก่อนเลย หลังจากที่เราเข้ามา Inventory นะคะ สิ่งที่เราจะเห็นแปลกตาสำหรับระบบนี้เนี่ยก็คือจะมีคำว่า all สองอันนี้ใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งทุกคนมาที่ตู้เสื้อผ้าก่อนได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าลิลิตมีชุดตู้เสื้อผ้าแบบของทุกตัวละครมารวมกันหมดเลยอะ ซึ่งกว่าลิลิตจะมาหาแต่ละชุดของที่เป็นซินดี้ก็มาหาได้แบบยากเย็นใช่ไหมล่ะคะโอ้แต่กว่าจะเลื่อนมาหาของเก่าของใหม่โอ้ยเจอของตัวละครอื่นทับถมไปหมดเลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้ลิลิตจะมาสอนกัน อย่างแรกนะคะ ให้เรามาคำที่ว่าอ๋อช่องแรกอันนี้นะคะ จะมีคำว่าสวมใส่ไอเทมที่สามารถใส่ได้กับไอเทมที่เราไม่ได้ใส่อยู่ ซึ่งอันแรกนะคะ เราเลือกคำว่า wearable item นะคะ อันนี้ปุ๊บก็จะขึ้นเป็นของเฉพาะตัวละครของเราที่เราเล่นอยู่ในปัจจุบันนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาทุกอันเลย ส่วนอันต่อไปนะคะก็คือ unwearable item นะคะ อันนี้ก็ลองคลิกดู เห็นไหมคะว่าเขาจะเป็นไอเทมที่เราไม่สามารถใส่ได้นะคะอันนี้จะเป็นของตัวละครอื่นเลยอันนี้เราก็เลือกอันแรกนะคะ อันที่สองนะคะอันนี้ว่า จะเป็นเฉพาะของตัวละครเรา เอ๊ะ จะได้ปรับแต่งง่ายๆหน่อยใส่ชุดได้ง่ายๆอันนี้ ส่วนอันต่อมานะคะก็จะเป็นอันที่บอกว่าเรากำลังสวมใส่หรือว่าไม่ได้ใส่อยู่ อันที่สองนะคะอันนี้เขาก็จะบอกว่าไอเทมที่เราเฉพาะสวมใส่อย่างเดียว เราจะขึ้นเฉพาะไอเทมที่เรากำลังใส่อยู่ในขณะนี้ทั้งหมดเลยนะคะ นี้นะทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีรูปตัวละครบอกด้วยนะคะว่าอันนี้ตัวละครไหนใส่อยู่ ซึ่งแล้วก็มีอันที่สามอันที่สามนะคะนี่เขาบอกว่าไอเทมที่เราไม่ได้ใส่ แต่อันนี้ก็จะไม่มีรูปตัวละครอยู่มุมล่างขวานะคะนี่ก็คือไอเทมที่เรายังไม่ได้ใส่ ถ้าเราใส่แล้วกดดับเบิลคลิกใส่เข้าไปได้เลย มันก็จะหายไป ซึ่งเราก็เลือกไว้ที่ all เหมือนเดิมนะคะอันนี้ส่วนอันนี้เนี่ยแนะนำให้เป็นเลือกอันที่สองนะคะเฉพาะไอเทมที่เราสามารถใส่ได้ ยังไงลิลิตก็หวังว่าระบบนี้นะคะ จะสามารถช่วยทุกคนในการจัดหาของได้ง่ายขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูช่องของลิลิตนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลิลิตด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ